มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมั้นแล้วจ้า หญิง รฐา ตุลย์ ยินดีด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีภาพออกมาให้เราเห็นความหวานกันอยู่บ่อยๆเลยนะคะสำหรับสาวหญิง รฐาโพงามกับแฟนหนุ่ม ตุล ตุลยเทพ เอื้อวิทยา ทั้งคู่ได้ออกมาอัปเดตแพลนวิวาห์เป็นระยะนะคะ ว่ามีการเตรียมงานแล้วก็พูดคุยกันตกลงกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ 25 พฤษภาคม 2564 ใน Instagram Story ของหญิงได้เผย ภาพโมเมนต์พิเศษขณะเข้าพิธีหมั้นแบบ New Normal กับว่าที่เจ้าบ่าวตุล โดยมีคุณแม่ของทั้งสองคนนั่งประกบข้างๆในช่วงพิธีแลกแหวน เรียกว่าเป็นการจัดงานแบบ New Normal มีเพียงญาติสนิทไม่กี่คนที่ร่วมยินดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับหญิง รฐาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ